Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงภาพรวมดวงชะตา คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ ประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะว่า พลังงานดวงชะตาของชาววันอาทิตย์ เดือนมีนาคมนี้เนี่ยดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ The Chariot มา Strength ช่วงนี้น่าจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ มีเรื่องที่เราจะรู้สึกว่ามันยากท้าทายความสามารถ เผชิญกับเรื่องที่เราเองก็อาจจะรู้สึกว่ามีทั้งเรื่องที่ถูกใจ เรื่องที่ไม่โอเค เป็นเรื่องที่ถนัด เรื่องที่ไม่ถนัด ที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องรับมือไปในเวลาเดียวกันนะคะ ถือว่ามีความเคร่งเครียด มีความกดดัน แต่ในขณะเดียวกันเนาะ ก็จะต้องมีความรับผิดชอบกับสิ่งที่เราได้รับมอบหมาย เป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็ไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างหนักพอสมควรนะ ชาววันอาทิตย์เดือนมีนาคมนี้ The Fool นะคะ มีพลังงานของการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การเดินทาง การเริ่มต้นไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ การเปลี่ยนงานหรือว่าการเปลี่ยนไปทำในสิ่งที่เราก็ไม่ถนัด ไม่ค่อยมีความรู้ในด้านนั้นนะคะ มีสิ่งที่เรายังจำเป็นต้องไปศึกษาเรียนรู้หน้างาน บางท่านมีโอกาสในเรื่องของการโยกย้ายเดินทางเพื่อหน้าที่การงานนะคะ โยกย้ายที่อยู่อาศัย การเดินทางไปอยู่ต่างจังหวัด การเดินทางไปต่างประเทศนะคะ การเดินทางไกลไปในสถานที่ใหม่ๆ ที่เราไม่คุ้นเคยก็จะต้องใช้พลังงานในการปรับตัวนะก็รับมือนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะ 5ถ้วยนะคะ ช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกเหนื่อยล้า จะมีอาการท้อ แต่เป็นอาการท้อที่ไม่สามารถบอกใครได้นะคะ ไม่ว่าจะเหนื่อยจะท้อจะรู้สึกว่าไม่มั่นคง ไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ ไม่รู้ว่าเราจะหนักแน่นได้แค่ไหน คือมันมีพลังงานของการที่คุณเอาแน่เอานอนไม่ได้กับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ แต่ด้วยบทบาทนะคะ ของ การที่คุณจะต้องรับผิดชอบเนี่ย ชาววันอาทิตย์ เรายังจำเป็นที่จะต้องใช้ความอดทนในการสู้ต่อไปนะคะ ท้อไม่ได้ ถอยไม่ได้ ราชินีถ้วยเนี่ย ได้แต่ก้มหน้านะคะ รับผิดชอบในสิ่งที่เราได้รับมอบหมาย ต้องใช้ความอดทนในการต่อสู้ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะ จะมีอาการรู้สึกน้อยใจ รู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกน้อยใจโชคชะตาวาสนา แต่ก็นะคะ พลังงานเนี่ยมันยังบ่งบอกถึงเรายังจะต้อง ทุ่มเทนะคะ รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่ามันจะหมดเรี่ยวแรงแค่ไหน แต่ด้วย อะไรต่างๆนะด้วยภาระหน้าที่มันก็จำเป็นที่จะต้องไปต่อ ก็เลยทำให้ชาววันอาทิตย์นะคะท้อไม่ได้ นะ ยังไงก็ตามจะต้องสู้นะ เรามาดูนะคะว่า 6ถ้วยนะคะ Justice บางท่านเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของนะคะการทำสัญญา การติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับราชการ หรือในสิ่งที่คุณทำอะค่ะมันมีสัญญา มันมีข้อผูกมัดเนี่ยค่ะมันมีอะไรที่เราจำเป็นนะที่จะต้องรักษาสัญญา รักษาสัจจะต้องสู้เราไม่สามารถที่จะปล่อยมันไปได้นะมันเป็นข้อบังคับที่ทำให้คุณจะต้องทำค่ะไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะรู้สึกว่าไม่ชอบแค่ไหน แต่เราไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรโดยพลการตามอารมณ์ได้นะทุกอย่างเนี่ยมันมี justice มา มันขึ้นอยู่กับความถูกต้อง มันขึ้นอยู่กับสัญญา มันขึ้นอยู่กับบริบทต่างๆนะคะที่เราก็จะต้องทำตามเงื่อนไขนั้นนะบางท่านอาจจะได้เกี่ยวข้องอะไรที่มันค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงนะคะ เกี่ยวข้องกับการทำสัญญา การทำเอกสารทางราชการ หรือว่าอาจจะต้องได้เกี่ยวข้องกับการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะหรือใครก็ตามที่ทำงานแล้วอยู่ในหน่วยงานราชการ บางทีมันมีเรื่องของการบรรจุ มันมีเรื่องของเอกสารที่เป็นข้อผูกมัดทำให้คุณจะออกเลยก็ไม่ได้นะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานเอกชนงานค้าขายอะไรก็ตามอะค่ะด้วยความที่มันลงมือทำไปแล้ว มันลงทุนไปแล้ว มันต้องไปต่อ มันถอยไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยชาววันอาทิตย์มันบ่งบอกว่า ในสิ่งที่คุณได้ทำมันเป็นสิ่งที่จะต้องฝืนต้องสู้ต้องอดทนไปต่อไม่สามารถที่จะหยุดได้นะคะไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องลุกขึ้นมาทำไม่สามารถที่จะปฏิเสธอะไรได้เลย โอกาสที่มันเข้ามานะคะ มันไม่ได้เข้ามาแค่ครั้งเดียว หรือในสิ่งที่คุณกำลังได้รับผิดชอบเนี่ยมันมีการแข่งขัน มันมีคู่แข่ง มันมีคนอีกจำนวนมากที่รอคอยที่จะมาอยู่ในจุดๆคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะไม่ว่าเราจะเหนื่อยล้าเพียงใดนะคะหรือว่าได้ทำในสิ่งที่ไม่ชอบ แต่ว่าก็ต้องอดทนต้องสู้ต่อไปนะคะชาววันอาทิตย์ ราชาไม้เท้าแต่ฮายก็ยังเห็นถึงพลังงานของการที่คุณเองเนี่ยมีความรับผิดชอบมากๆ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะด้วยความเป็นราชาไม้เท้าอะค่ะคุณยังมีสติยังมีภาวะของการเป็นผู้นำมีภาวะของการที่เรารับผิดชอบ เราไม่สามารถที่จะปล่อยวางอะไรได้เลยนะคะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็พร้อมที่จะสู้แล้ว ราชาถือไม้เท้าค่ะ เราสู้ด้วยความเป็นผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมีงอแง มีเหนื่อยบ้าง เวลาที่เราอาจจะมันเหนื่อยนะคะ มันก็กลับมานอนคิดอยู่คนเดียว แต่ด้วยความมีสปิริตด้วยความเป็นชาววันอาทิตย์ด้วยเนาะนะคะ เราเองเนี่ยมีความรับผิดชอบสูงมากๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็ยังสู้ยังไปต่อ ยังไม่ได้ยอมแพ้ ยังไม่ได้รู้สึกว่า เราจะ ตัดสินใจทำอะไรแบบไม่คิดหน้าคิดหลังอะไรประมาณนี้นะคะ ยิ่งใครที่มีความคิดนะว่าอยากจะลาออกจากงาน ไม่อยากที่จะทำกิจการตรงนี้ต่อไปแล้ว ไม่อยากเรียนต่อแล้ว ไม่อยากที่จะอดทนต่อ มันมีเพียงแค่ความคิดค่ะ ชาววันอาทิตย์ แต่ว่า ด้วยไฟของคุณเนาะ ด้วยกายกับใจมันไปคนละทางกัน กายมันสู้ไม่ถอย แต่ใจมันก็จะมีความรู้สึกเหนื่อยล้า มีความไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เนี่ยแหละค่ะ เรี่ยวแรงคุณยังมีเกินร้อยนะ ด้วยความเป็นราชาถือไม้เท้านะคะ 2เหรียญนะคะ อาจจะด้วยเรื่องของอย่างที่บอกไปเนาะ เรื่องของการเงินเอ่ย ด้วยของ สัญญา เรื่องของพันธะ เรื่องของความรับผิดชอบที่มันอยู่ในมือนะคะ มันทำให้คุณเองเนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องประคับประคองต่อไปนะคะ ภาระหนี้สิน แล้วก็ โอกาสสัญญาต่างๆ บางคนนะคะ เข้าไปทำงานก็จะต้องมีการเซ็นสัญญา มันเลยทำให้คุณเนี่ยก็จำเป็นต้องทำตามสัญญาอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็7ไม้เท้า 8ไม้เท้าเนี่ยช่วงนี้โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากๆนะ เรื่องของการงาน เรื่องของการสู้ชีวิตนะคะ เรื่องของการที่เราได้ทำในสิ่งที่มันก็ยังเป็นสิ่งเดิมนะคะ เป็นสิ่งที่เรามีความรู้ มีพรสวรรค์ มีความสามารถนะคะ ทำกิจการเดิมแหละ ไม่ได้ไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ ยังทำในสิ่งเดิมที่เราคุ้นเคยนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ร่ำเรียนมา ได้ทำในสิ่งที่เราก็เคยตั้งใจว่าอยากจะทำสิ่งนี้ ถึงแม้ว่าเวลานี้มันอาจจะเป็นเวลาที่เราไม่ค่อยแฮปปี้ แต่มันก็จำเป็นที่จะต้องทำนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยนะ ความกลัวความกังวล มันก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ เรื่องของรายรับ ตัวคุณเองก็ยังมีเป้าหมายเกี่ยวกับการที่จะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภาระหนี้สินที่เราก็ยังอยากที่จะได้ให้มีรายได้เข้ามาหมุนเวียนในมือเรื่อยๆ แล้วก็มีความคิดว่าอยากที่จะหาอะไรทำเพิ่ม อยากที่จะทำอะไรที่มันมากกว่าหนึ่งอย่างนะ ในหัวเราเนี่ยก็จะ พยายามคิดไปตลอดอะค่ะว่าจะไปทำอะไรต่อไปดี อยากจะย้ายไปอยู่ในสถานที่ใหม่ อยากจะย้ายงานใหม่ อยากจะไปทำอย่างอื่นนะคะ มันจะมีความคิดตรงนี้เกิดขึ้นเนื่องจากความกังวล ความกลัว ความที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ กับในสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ และด้วยหัวใจนะคะ ที่มันก็มีความท้อแท้ แต่ว่าด้วยพลังกายมันยังต้องทำ มันก็อาจจะนะค่อนข้างสวนทางกัน ก็เลยทำให้เราจะมีความกังวลค่อนข้างสูง คิดกลับไปกลับมาเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเจ็ดไม้เท้าอยู่นะ คุณก็ยังขยัน คุณก็ยังทำไม่พัก คุณก็ยังทุ่มเทเต็มที่นะคะ คุณไม่ได้ คุณอาจจะน้อยใจในโชคลาภวาสนาโชคชะตา แต่ว่าคุณก็ยังสู้ คุณก็ยังพยายามที่จะเอาชนะโชคชะตา พลังงานของคุณนะคะชาววันอาทิตย์ฮายังเห็นถึงการทุ่มเทมากๆนะ คุณทุ่มเทบางท่านเนี่ย7วันนะคะทำงานไม่หยุดเลยนะทำงานมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมเป็นทวีคูณทั้งที่เราอาจจะไม่เคยรู้สึกว่าอยากจะขยันเท่านี้มาก่อน ก็จะรู้สึกว่าไม่อยากหยุดไม่อยากพักมันมีเรี่ยวแรงไม่รู้มาจากไหนทั้งที่นะคะกำลังใจไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่เนาะและพลังงานคุณเนี่ยจะบอกว่าความรักเนี่ยไม่โดดเด่นเลยนะคะมันเป็นช่วงที่เราเองอะค่ะ มีหลายอย่างให้ต้องคิดนะแล้วเราเองก็ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ที่จะโฟกัสจึงทำให้คุณไม่ค่อยจะคาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนะเราจะโฟกัสไปเกี่ยวกับ ความรับผิดชอบซะมากกว่านะคะ ว่าวันนี้เราอยากที่จะเต็มที่กับสิ่งนี้มันเลยทำให้คุณเนี่ยค่ะยิ่งใครโสดสนิทนะจะไม่มีความคิดเลยว่าจะมีคนรักเพราะก็มีความกลัวเหมือนกันด้วยความที่คุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยเนาะช่วงนี้ก็กังวลว่าหากมีคู่ชีวิตหากมีแฟนก็กลัวจะกลายเป็นภาระกลัวจะต้องไปเหมือนช่วย support เขาหรือบางทีเราต้องมีเวลาให้กับคนรักมันก็จะเป็นการเสียการเสียงานนะคะมันก็จะมีความรู้สึกว่าเวลานี้เราไม่สามารถที่จะแยกแยะได้เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เรื่องของ ชีวิตประจำวันด้วยเลยไม่อยากจะคิดเรื่องของหัวใจเท่าไหร่ยิ่งใครที่มีคู่อยู่แล้วอะค่ะพลังงานมันบ่งบอกของการที่คุณจะต้องไปทุ่มเทกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากๆบางท่านก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับภาระหน้าที่การงานทำให้เราต้องได้ห่างไกลกันนะคะตัวคุณเองก็ไม่สามารถที่จะสมดุลได้นะคะกับการให้เวลาคนรักก็ ส่วนใหญ่ก็จะทำแต่งานหรือว่าทำแต่หน้าที่ตัวเองบางทีมันเหนื่อยจากเรื่องอื่นมาแล้วมันน้อยใจวาสนาตัวเองแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอารมณ์จะคุยกับแฟนเท่าไหร่นะคะบางทีก็เริ่มรู้สึกว่าเวลาที่เราจะต้องมาดูแลกันมาคุยกันมาเอาใจใส่กันบางทีมันก็เหมือนกับว่าเราต้องเสียสละ หน้าที่การงานเสียสละการสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะมาให้ความสำคัญกันอะไรแบบนี้ค่ะเลยเป็นช่วงที่เราจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าเรื่องหัวใจเนาะเลยทำให้บางทีก็อาจจะมีบ้างที่เราจะมีระยะห่างมีการงอนกันนะคะมีความพูดคุยอะไรบางอย่างแล้วมันบั่นทอนความรู้สึกกันทำให้เกิดความน้อยใจบวกกับชาววันอาทิตย์บอกเลยว่ามีนาคมนี้เนี่ยคุณง้อใครไม่เป็นนะคะเพราะคุณก็เหนื่อยกับชีวิตคุณเนาะคุณเลยไม่ได้รู้สึกว่าคุณอาจจะมองไม่ออกก็ได้ว่าแฟนงอนแฟนหึงแฟนไม่สบายใจมันก็อาจจะเป็นพลังงานของการปล่อยเลยตามเลยยังไงก็ต้องระวังระยะห่าง ความไม่เข้าใจแต่ไม่ได้ปรับความเข้าใจ จะกลายเป็นปัญหาอุปสรรคในความสัมพันธ์ภายภาคหน้าได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาววันอาทิตย์ทุกท่านด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงต้องขอบคุณในการรับชม และการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ จะแปะลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือว่า Instagram นะคะ หรือการดูดวงส่วนตัวผ่านช่องทาง Line Official เนี่ย ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ